สวัสดีครับ วันนี้มาทำราดหน้ากันนะครับ หมูหมักนะครับ นี่ครับ เตรียมคะน้านะครับ คะน้าต้นใหญ่นะครับ กระเทียมซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาลคาราเมลครับ ที่ผมเคยทำไว้ตามคลิปที่แล้วนะครับ สะดวกในการทำอาหารนะครับ นี่เราใช้เส้นใหญ่หนึ่งโลนะครับ วันนี้นะครับกินกัน สามสี่ คนนะครับ ได้ทั้งวันเลยครับ เนี่ยครับคะน้า ผมใส่กะหล่ำปีรวมไปด้วยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ท่านใดชอบผักอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับ ราดหน้านะครับ เมนูนี้ใส่ผักได้ทุกอย่าง ตามชอบนะครับ นี่ครับเป็นหมูหมักครับ ผมใช้หมูสันในนะครับ ซื้อมาหนึ่งเส้นแล้วก็มาหั่นบางๆ หมักด้วยไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับ หมักไว้ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ครับ ตามเวลาที่เราสะดวกครับ คะน้าก็ล้างแล้วก็ หั่นบางๆนะครับ ลำต้นมันนะครับ อร่อยครับ เรียกว่าก้านมันนะครับ นี่ครับ กรรมวิธีก็คือว่าเราใช้เส้นนะครับ ที่ซื้อมาหนึ่งโล มาขยี้ให้เส้นมันแยกออกจากกัน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปคนคนคนก่อนที่จะมาลงกระทะนะครับ มันจะได้ทั่วถึงกันนะครับ เนี่ยกระทะตั้งไฟน้ำมันหน่อยนึง แล้วก็เอาเส้นลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ให้มีกลิ่นหอมของกระทะนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เอาลงได้ครับ พักไว้ นี่คือขั้นตอนการเตรียมเส้นนะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ นี่ครับ กระเทียมเจียวด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำซุปลงไป พอน้ำซุปเดือดก็ใส่หมูที่เราหมักลงไปนะครับ ครับพอน้ำเดือดหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผักครับที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ นี่ครับสีสันน่าทานนะครับ เต้าเจี้ยวก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ พอผักเริ่มสลดหน่อยเราก็ จะตามด้วย แป้งข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวโพดเราละลายน้ำไว้อย่างเข้มข้นนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมากนะครับ การละลายแป้งข้าวโพด บางคนจะใส่แป้งเท้าหรือแป้งมันก็ได้ครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่ครับน่าทานนะครับ ผักไม่ต้องให้สุกมากครับกำลังดีดีกำลังพอดีพอดีก็ เราก็ใส่แป้งข้าวโพดที่เรา เราผสมไว้ลงไป นี่ครับ เดือดพล่านเลยครับ ควันขโมงฉุยเลยครับ เมื่อเช้ามันจะเต็มเต็มกระทะนะครับผมแบ่งใส่หม้อเอาไว้ ไว้ทานกลางวันหรือเย็นเวลาหิว อันนี้ใส่ผักเฉพาะมื้อเช้าครับ ผักก็แบ่งไว้ต่างหากอีกรอบหนึ่งเวลาทานมื้อกลางวัน ก็เอาขึ้นมาอุ่นแล้วก็ใส่ผักไปครับ อันนี้เฉพาะมื้อเช้าครับ นี่ครับใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับ พยายามคนหน่อยครับไม่ให้มัน มันเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ คนให้แตกละเอียดนะครับ แตกกระจายเลยนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะข้นทั่วถึงกันไม่เกาะเป็นก้อนนะครับ ข้อดีของแป้งข้าวโพดครับ ถ้าแป้งมันอ่ะใส่ปุ๊บมันจะเกาะตัวกันต้องรีบคนรีบคนนะครับนี่ครับกระเทียมเจียวครับ ผมใส่ไปด้วยครับที่เจียวไว้ เสร็จแล้วครับน่าทานไหมครับ มาเติมพริกป่นแล้วก็ พริกน้ำส้มลงไปครับ น้ำตาลหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนี่ครับทำทำไว้ แช่ไว้ในตู้เย็นครับพริกน้ำส้ม พริกไทย พริกป่นก็ทำเอาไว้ อยากกินเผ็ดเมื่อไหร่ก็เอาออกมาใช้ได้ครับออกมาทานได้ครับพริกป่น นี่ครับสีสันน่าทานนะครับมาทานด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา แวะชมนะครับติดตามนะครับต้อมชาแนลนะครับวันนี้ทำราดหน้าครับราดหน้าหมูหมักครับ ครับมาทานด้วยกันนะครับ ทำไว้เยอะเลยครับมื้อนี้ นี่ครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับต้อมชาแนลห้าสามนะครับ